โยโยโย สวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับฟุตบอลอาจจะไม่เยอะมากครับดังนั้น 3 คู่คืนนี้ไปเริ่มที่เวลา 5 ทุ่มกันก่อนนะครับดิวิชั่น 1 ของโรมาเนียครับเป็นกรุ๊ปหนีตกชั้นนะครับคราอิโอวาอันดับ 8 จะเปิดบ้านเจอกับทีมบ๊วยครับดาเซียมิโอวินี่นะครับคราอิโอวามี 20 แต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้เซฟซี่มา 0-4 ครับคู่ของหน้าเป็นฮวนบาอูซ่าจับคู่กับโอลิเลียงชีตูนะครับเจอกับมิโอวินี่ 11 แต้มเกมล่าสุดบุกไปเสมอกับโบโตซานี่มา 1-1 นะครับคู่กองหน้าเป็นนิโคลาคอนเน่เล่นกับอามาดูดิยันโลครับเกมแรกคลาอิโอวาในฤดูกาลปกติเนี่ยเคยเปิดบ้านชนะมา 2-1 นะครับคู่นี้ก่อนเกมคลาอิโอวายังเป็นต่อครับผมว่ายังไงก็ตามครับมิโอวินี่เป็นทีมแจกแต้มนะครับวัดใจเจ้าถิ่นคลาอิโอวาครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูเก็บ 3 แต้มครับคู่ต่อมาไปที่เวลาตี 2นะครับยูนิเวอร์ครูดอันดับ 12 จะเปิดบ้านเจอกับอาร์เจสอันดับ 14 ครูดเนี่ย 17 แต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้ CFR ครูดมา 0-4 นะครับคู่หน้าเป็นมามาดูเทียมจับคู่กับยานิสตอยกาเจอกับอาร์เจส 14 แต้มครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเปโตรุน 0-1 นะครับอันโตนิโอยาโคลิสจับคู่กับเกอร์แวงกูเบมบ้าครับเกมแรกเจอกันอาร์เจสเปิดบ้านชนะมา 3-1 คู่นี้ก่อนเกมยูนิเวอร์ครูดเป็นต่อแน่นะครับเอาง่ายๆอาร์เจสเนี่ยฟอร์มช่วงหลังแผ่วชัดเจนนะครับไม่ชนะมา 11 เกมติดผมว่ายูนิเวอร์ครูดเล่นในบ้านยังไงมีดีกว่าครับวัดใจยูนิเวอร์ครูดนะครับมีโอกาสสูงที่จะเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูเก็บ 3 แต้มครับ ปิดท้ายที่เวลาตี 2:30นะครับไปที่เซเลซีของอิตาลีครับอันคอน่าอันดับ 5 จะเปิดบ้านเจอกับเซเชน่าอันดับ 3 อันคอน่า 53 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้อิโมเลเซ่มา 1-2 นะครับคู่กองหน้าเป็นอเลสซิโอดิมาซิโอจับคู่กับลูก้าลอมบาร์ดี้เจอกับเซเชน่า 63 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเอนเตล่ามา 4-0 นะครับโจนาธานบัมบูเล่นกับซีเว่นสเปนดี้นะครับเป็นคู่กองหน้าเกมแรกเจอกันอันโคน่าบุกชนะมา 1-0 นะครับคู่นี้ก่อนเกมก็มองว่าใกล้เคียงสูสีนะครับเอาง่ายๆผมว่าภาพรวมช่วงหลังไซเชน่าดีกว่าชัดเจนนะครับมีลุ้นเลื่อนชั้นด้วยครับผมว่าเกมแบบนี้ เชียร์ที่เสมอแล้วเชียร์เซเชน่านะครับมองว่าปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะในช่วงเวลานี้ครับเชียร์เซเชน่านะครับสรุป 3 ทีมนะครับชอบไปที่คราอิโอวายูนิเวอร์ครูดและเซเชน่าครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมชขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย